ใจยังไม่กล้าพอมันเห็นภาพเดิมเข้าใจปะ กลัวกลัว
แม้มีคนสวยเข้ามากี่คน ฉันไม่เคยสน
กว่าจะขโมยรถมาได้ แค่นี้ก็เหนื่อยแล้วออม โอเค มานี่แล้ว สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่นะคะวันนี้หลายๆคนเห็นจาก Facebook แล้วก็ <laughs> ใน TikTok พี่โบลงเอาไว้นี่เป็นไงจำได้หรือเปล่า นู่น
ที่กิ้งลงไปใช่ไหม
ที่กิ้งลงไปแล้วถึงกับเดี้ยงเลยตอนนี้จะบอกว่าพี่โบหายดีแล้ว พี่โบไม่เลิกง่ายๆหรอก
ก็เลยจะมาซ้ำ
จะมาซ้ำหรือเปล่าไม่ใช่เราจะต้องทำให้ได้วันนี้พี่โบแอบขโมยวิบากพี่ยิ้มมานะคะแล้วก็วันนี้พี่โบมีเพื่อนเงียนนี่เลย
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実。
ต้องบอกเลยว่าตอนนี้นะรถวิบากเนี่ยดังมากแล้วก็ฮิตมากๆตอนนี้เลดี้เลียดินนี่โอ้โหเป็นกระแสมากแบบผู้หญิงแบบเซ็กซี่แบบบึ้มบึ้มเลยขี่วิบากกันพี่โบก็อยากจะขี่มากเหลือเกินเลยวันนี้นะคะพี่ยิ้มเอาวิบากมาที่ไร่ด้วยพี่โบก็เลยแอบขโมยมาขี่กับออมเลยไปพร้อมไหม
พร้อมค่ะ
นี่เราไม่มีอะไร safety อะไรมาเลยนะเนี่ยเดี๋ยวรองเท้าดิ รองเท้าแตะ ครั้งที่แล้วพี่ก็อย่างนี้แหละออม ยังไง
ลองดู
ลองดู เอานะ โอเคป่ะเดี๋ยวพี่โบขอวนรอบหนึ่งตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวสลับกันขี่กับน้องออมไปค่ะคนเงียน แค่หลุมแค่ล้มแค่ครั้งเดียวมันจะมาสยบพี่โบได้ยังไงน้องออมเดี๋ยวเราลงหลุมนี้เลย เอาเปล่า เอาไหม
เอา
เอานะอ่ะงั้นเอาก่อนเลยอ่ะ <laughs> เดี๋ยวพี่ลงให้ดูก่อนหนึ่งรอบไม่พูดเหมือนเก่งมากเลยอ่ะ มาพี่ใส่หมวกด้วย <laughs> พี่โบใส่รองเท้าบูทแล้วเรียบร้อยนะคะวันนี้แต่ว่าสนับเข่าก็ยังไม่มีหมวกนี้ก็ขโมยพี่ยิ้มมาเหมือนกันอะ
ครั้งนี้จะรอดใช่ไหม
ฮะ
ครั้งนี้จะรอดใช่ไหม
น่าจะรอดนะ
ไม่เอาแบบครั้งที่แล้วนะ
นู่นมาดูนี้ก่อนดีกว่า เห็นจากในกล้องอะเอ้ยไม่ใช่เห็นจากในคลิปอะดูเหมือนมันตื้นนะของจริงลึกไหมลึกออม
ลองไปยืน
นี่ พี่ลงมาลายนี้เลยออมพี่ลงมาอย่างนี้เลยปูดลงมาปุ๊บแล้วพี่ก็ มัน พี่ก็ แล้วพี่ก็ยึกแล้วพี่ก็ถ่ายลง แล้วก็มันล่วงตรงนี้เลย
ไหนไหนพี่โบทำให้ดูดิ ไปทำให้ดูดิ
ไม่เอา พอต้องมีทักษะแบบหลายอย่างมากไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะกับการขี่วิบากนะ
ใครก่อน
แตะมือ ไป ให้ออมก่อนเลยเปลี่ยนรองเท้าไหม
ก็ไม่ถนัด
กลัวไม่ถนัดไม่ใส่ด้วย
เป็นไงอะ
เหมือนพี่ครั้งที่แล้วแหละ เอาไปเกียร์ว่างยังอันตรายนะทุกคนนู่นไปขี่บนนู้นก่อนเลยดีกว่าออม ไปเลย ไป เงียนเหมือนกัน ยกล้อยกล้อยกล้อ ดูไปไหนอะ ได้เหรอ ชัวร์ไหมเนี่ย
อันไหนตรงไหน
อันนี้คือง่ายสุด แต่ว่าจะเอาจริงเหรอ เฮ้ย ชัวร์ปะเนี่ย เอาดีๆนะ พร้อมไหม
พร้อมค่ะ
นี่เราไม่มีอะไร safety อะไรมาเลยนะเนี่ยเดี๋ยวรองเท้าดิ รองเท้าแตะ ครั้งที่แล้วพี่ก็อย่างนี้แหละออมยังไง
ลองดู
ลองดู
แดงมันเป็นนักสู้ที่ดูของแคล้วปาดเปรียวและไอ้เขียวมันเป็นนักซิ่ง
โอ้ยเป็นไงเป็นไงห้าว ห้าวห้าว
Later.
เซียนมากเซียนมาก ต้องบอกเลย เพื่อนนี่เซียนสุดๆไม่ยอมฟังเลยนู่นไปตั้งหลักแล้ว
ไปเข้าดงมะนาว
เข้าดงมะนาวไปเลยอ่ะเดี๋ยวพี่โบขอแบบเอาชิวๆก่อนบ่อนี้เมื่อกี้เป็นไงน้องออม
สนุก
มันไหม
มันอยู่
มันเนาะ อันนี้กล้าไหม
พี่โบลองก่อน
เฮ้ย
พี่โบ
ใครบอกพี่ไม่ลงพี่ก็กลัวเหมือนกันด้วย ไปเดี๋ยวขอตัวไปใส่หมวกก่อนแล้วก็หัดขี่อยู่แถวๆนี้แหละไปค่ะเดี๋ยวก่อนพี่ยิ้มจะมาเดี๋ยวพี่ยิ้มมันด่าเอา
อะไรอ่ะ เอารถมาทำอะไร
ทำไปทำเหี้ยอะไรทำเพื่ออะไร
ทำอะไรมันจะเอาให้ได้เลย ฮะ
อยากอันนี้อยากหักอยากหัก
อยากล้ม อยากหัก หักยังล้มยังล้มยัง
ยัง
ยังเหรอ เลดี้เลียดิน ยังไม่ได้เลียใช่ไหมวันนี้ดินอ่ะ ใครนำมันมาเนี่ย
พี่โบแหละพามา
ออมใช่ไหม
ใช่
ออมนำมาใช่ไหม มาตรงนี้ดิ นี่ อ่ะ เรียบร้อย
ดูว่า ใจเขาไม่ได้เลยวะ
มันไม่ได้มันไม่ได้อยู่แล้ว
เห็นหลุมแล้วเสียวอะ
มันไม่ควรขี่อยู่แล้ว ลงอันนี้ยัง
ยัง
ยัง
<laughs> ออมลงยัง
อ๋อมา
รอพี่โบก่อนให้พี่โบเปิดก่อน
อ๋อบอกให้พี่โบลงก่อน
<laughs>
เปิดก่อนเดี๋ยวตาม
สูงนะ
ยังไม่หายเลย
ชันนาเนี่ย
ชันมากเลยนะ
นี่รถใหญ่ลงยังติดเลย มอไซค์นี่มันต้องผิดลายก็ปุกเลยอ่ะ อันตรายมาก
เจ็บไง
เกียร์หนึ่งยังขึ้นไม่ไหวเลยขึ้นเกียร์สอง นี่ นี่ อ่ะได้เวลาแล้วครับทุกคน ดูนะครับน้องๆดูว่าเป็นวิทยาทานนะครับสำหรับคนเซียนขโมยรถผัวออกมา นี่เหี้ย ลีลา เออดีแล้วคิดถูกแล้วดีแล้วยังดีที่คิดได้
เขามีประสบการณ์แล้ว
ยังดียังดีไปดิ
ใจยังไม่กล้าพอ
ไปดิ
มันเห็นภาพเดิมเข้าใจปะตัว
ไป
อะตัวทำให้ดูนะ
อุ้ย เขาขี่ลงอยู่แล้ว
ออกไปเลย พี่ยิ้มทำให้ดูรอบนึงก่อน
ให้ออมทำให้ออมดูนะ ไปตั้งหลักมาใหม่อะ
ตั้งทำไมก็ลงมาเลยเนี่ย ดู ยากหรอกก็ลงไปเลย
เอ็งนี่มันขั้นเทพนี่หว่า
เอาไงออมเอาจริงอะ
ตั้งหลัก
เอาเว้ย
ตั้งหลักตั้งหลักเอานะ
คนเงียน number 2 มาแล้วเว้ย
ต้องหนีเลย
ไม่ต้องอะ
ไป
ชูสองนิ้วให้กล้องหน่อย
เอาลงเหรอ เอามาจริงเหรอ
อดใจไว้ไม่ไหวก็เธอน่ารักขนาดนั้น
เอาจริงเหรอ
ออมเอาจริงอะออมมันอันตรายนะออมใส่รองเท้าบูทดีกว่าอย่างน้อยก็ป้องกันหน่อยใจเย็นๆเชื่อพี่
หา เท้า
อย่าตื่นเต้น มีสมาธิ
เออ
มีสมาธิ
ต้องใส่หมวกปลอดภัย สำหรับคนเซียน
พาได้มากเลยนะ
เออ
นี่เป็นไงพอจะเข้าเลดี้เลียดินได้ไหม
เดี๋ยวก็รู้
โอ้ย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 ใจเย็นด้วย
อ้าวความไม่ความ
เฮ้ย โอ้โหแม่สุดยอดโอ้โห
ต้องงี้อย่าไปกลัว กลัวไม่ได้
โอ้โห
ไอ้ออกมันเท่วะนี่ ไอ้ ทำไมเมียขี้ขาดวะดูเนี่ยน้องรอบเดียวเลย ปื๊ดปื๊ดปื๊ดไปเลยเห็นไหม นี่ตอนเมืองมาแอคด้วย
ลงมาแอคด้วย
<laughs> ไปดิเอา
มาดิ
เออต้องเอาให้ได้ ไม่งั้นมันจะขี่ได้ยังไงถ้าแค่นี้ยังไปไม่ได้
ไหน เอาจริงเหรอ
เออไปลองเลย
เอาวะ
ย้อนลายด้วย
ไม่เอา ไปให้มันรอดก่อนเถอะมันจะให้ย้อนลาย
อายออมนะเว้ย
ออมเนี่ย
ออมขึ้นแบบง่ายๆแบบชิวๆเลยแบบปื๊ดปื๊ด
ขึ้นได้แล้วก็เลยต้องพี่ก็เลยต้องไปขับมั้งเลยเนี่ย
นี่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  ก็เสียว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 
เสียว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 
ตื่นเต้นเต้นเต้นอยู่เลย ถ้าตรงนี้ผ่านก็คือพอที่จะเข้าป่าได้อยู่
ไป
สำหรับคนเตี้ยนไม่เลิก ดูนะครับ อันนี้จะเป็นครั้งที่2ของพี่โบ เดี๋ยวดูนะภาพกีฬามันๆ รถถอยหลัง
ใจยังไม่กล้าพออ่ะมันเห็นภาพเดิมเข้าใจปะ ตัวก็กลัว
ได้ไหม
พอเหอะ
ทำไมอะ
โอ้ยตื่นเต้น
อะไรวะกลัวแล้วเหรอ
ตื่นเต้น
อ่ะขี่เวฟก่อนขี่เวฟ
ฮะ
เวฟก็ทำได้ ออมขี่เวฟทำให้ดู
ออมลองดิ
ดูนะครับน้องๆไม่ต้องไปซื้อหรอกรถ Enduro เวฟนี่แหละนี่ลงได้เหมือนกันไป
เฮ้ย
ดู
เอาจริงอ่ะ โอ้โห
ออมผีสิงกับเวฟปีศาจครับ
เอาพี่เป๋ง
นี่ตูดปิดไปเลย ออมผีสิงและเวฟปีศาจของ
เพื่อนเพื่อนละกูรถแรงสาดมันซิ่งกันจัดแต่ผมไม่ขับนะคุณแม่ไม้หายขาด
ได้เป็นไงไม่ต้องขี่แล้วเดินลองดูล้อเลยเนี่ย ไม่ต้องขี่แล้วไม่ซื้อแล้วตัวเขาเวฟจบไป
เวฟปีศาจกูพังเลยอ่ะ
พังเลย
บางคนสีเลยอ่ะ
คลิปนี้นะคะพี่โบได้ข้อสรุปแล้วว่า
เวฟผีสิง
ขี่เวฟก็ขี่ได้
ใช่
แล้วก็พังแล้วด้วยรถอะ
ใช่
รอบหน้า ฝึกอีกสักหน่อยแล้วเราจะไปเข้าป่ากับพี่
เออโอเคถ้าเฮาก็
เขาไม่ด่าเขาเราเนี่ย
ไม่ได้ก็เฮา
เฮ้ยแต่วันนี้เขาขึ้นได้ก็ดีใจนะ
ก็ดีก็ดีก็ดีออมทำให้ดูไง
เออถ้าออมไม่ทำพี่ไม่กล้าลงหรอกเพราะว่าพี่กลัว
เออ ก็เสียมันกัน
เสียวเหมือนกัน
แล้วเขาความก็แย่แย่เหมือนกัน
ก็เมื่อกี้ใจสั่นๆอยู่นะ
เออ
เขาอยากขี่เวฟมั้งวะ
เอาดิเอาดิเว็บปีศาจ
ครั้งเนี้ยพังจริงแน่
พังแน่ ไปปิดคลิปเลย
โอเค ก็เป็นกำลังใจให้ Lady เลียดิน
เอออยากเป็น
generation ใหม่
อยากเห็นพี่โบไปเข้าป่าเลดี้เลียดินก็คอมเมนต์มากดไลค์มาเยอะๆแล้วกัน
ต้องฝึกอีกเยอะเลย อ่ะโอเคถ้าใครชอบนะคะเป็นกำลังใจให้พี่โบแล้วก็น้องออมด้วยนะคะ
ออมผีสิง
ออมผีสิง
กับเวฟปีศาจ
เข้าไปกดติดตามน้องออมได้นะใครอยากจะดูความห้าวของน้องออมนี่เลย Facebook ชื่ออะไร อะไรวะ
ชื่ออีตืดๆนี่แหละ
นั่นแหละเดี๋ยวแปะไปให้โอเคคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ
ดีแล้วที่วันนี้ไม่คว่ำ ไป